ต้นไม้ยังมีเวลาผลัดใบ คนเราก็ต้องมีเวลาพักผ่อนบ้าง สวัสดีครับ ผมโม โทโมกสึจำปาบุรี หมายเลขหนึ่ง มาจากสาขาอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ คณะเทคโนโลยี ช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ แข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้าง สวัสดีค่ะ หมายเลขสอง นางสาววิลาวัลย์ยงยืน กำลังศึกษาอยู่ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ คณะเทคโนโลยี ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องชมพู่คนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กล้าที่จะเปลี่ยนความคิด ชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ หมายเลขสี่ นางสาวเจริญรุ่งเทพรักษ์ ชื่อเล่นรุ่ง มาจากสาขาวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยี ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องรุ่งคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
การเรียนสอนให้คนมีงานทำ กิจกรรมสอนให้คนทำงานเป็น สวัสดีครับ ผมฟุกปริพานโคชชมพู หมายเลขเจ็ดกำลังศึกษาอยู่สาขาธุรกิจการเกษตร คณะเทคโนโลยี ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ฟุกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยดีกว่าท้อถอยก่อนที่จะทำ หมายเลขแปดนางสาวมณีมนวงหาจักรชื่อเล่นมิวมาจากสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมคณะเทคโนโลยีช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องมิวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เป้าหมายของการศึกษา เน้นให้ผู้เรียนมีเสรีภาพทางความคิด ผมแบงค์ นายทวีคูณ ศรีบุญปั๋น หมายเลขสิบเอ็ด สาขา การจัดการอุตสาหกรรม คณะ เทคโนโลยี ช่วยเป็นแรงผลักดันให้ผมด้วยนะครับ
ก้าวล้ำนำความรู้ สู่ความคิด ส่งเสริมความรักและความสามัคคี
มุ่งมั่นพัฒนาแก้ไขปัญหาท้องถิ่น
สร้างสรรค์วิทยาการและความรู้ใหม่ๆ
ใส่ใจสุขภาพตนและเพื่อนร่วมโลก
พวกเราคณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการขับเคลื่อนประเทศชาติ ด้วยพลังของคนรุ่นใหม่